ต้องขอปรบมือรัวๆให้กับสาวไทยสุดสวยคนนี้อีกคนนึงเลยค่ะ ที่ล่าสุดแบรนด์ดังอย่าง Miu Miu ขอจองตัวนะคะ นั่งแท่นเป็น House Ambassador คนล่าสุด นับเป็นอีกหนึ่งไอดอลสาวสวยชาวไทยค่ะ ที่ไปโลดแล่นแล้วก็โด่งดังในวงการเคป๊อปของประเทศเกาหลีใต้ นั่นก็คือน้อง minnie ณิชานะคะ หรือที่ทุกคนรู้จักกันในนาม minnie วง (G)I-DLE ล่าสุดค่ะหลังจากที่ร่วมงานกันมาสักพักหนึ่งแล้วก็เนิ่นนานแล้ว ระหว่างน้อง minnie กับทางแบรนด์ Miu Miu เอง ซึ่งเป็นแบรนด์ลูกของ Prada นะคะ ก็ได้ถือโอกาสฤกษ์งามยามดีค่ะ ประกาศอย่างเป็นทางการสักทีว่าเธอคือ House Ambassador คนใหม่ ที่จะส่งต่อภาพลักษณ์ของแบรนด์ Miu Miu ให้เป็นที่ประจักษ์มากขึ้น แน่นอนว่าการที่ High Brand เนี่ยจะเลือกใครสักคนเพื่อมาเป็นหน้าเป็นตาของแบรนด์ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายอะนะคะ ก็ต้องมีทั้งความนิยมแล้วก็คาแรคเตอร์ที่เหมาะสมกับทางแบรนด์ด้วย ซึ่งน้อง minnie ของเรานั้นก็มีครบทั้งสองอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชื่อเสียงนะคะ รวมถึงสไตล์ที่ลงตัวกับทางแบรนด์มากๆ ด้วยความที่น่ารักสดใสนะคะปนไปด้วยความเซ็กซี่เบาๆ น้อง minnie ก็เลยคว้าตำแหน่ง House Ambassador คนใหม่ของทางแบรนด์ Miu Miu ไปได้สำเร็จแถมล่าสุดนะคะยังได้ถ่ายนิตยสารแฟชั่นดังกับทาง Harper's Bazaar ของสิงคโปร์อีกด้วยนะ โดยทางนิตยสารเองก็ได้ออกมาประกาศแล้วก็ต้อนรับน้อง minnie อย่างเป็นทางการไปเรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่เมื่อวานนี้ด้วยค่ะ